สวัสดีค่ะ วันนี้ Marin Channel จะพาเพื่อนๆ แบ่งต้นพลูด่างนะคะ พลูทอง ไปปลูกโชว์นะคะ บนโต๊ะนะคะ ดูซิว่าเราจะทำยังไง อันนี้เราแบ่งออกจากกระถางนะคะ เวลาเราปลูกเนี่ยเราจะตัดเป็นข้อนะคะ อันนี้เขาแตกยอดสวยแล้วนะคะ แบ่งออกมาจากกระถางนะคะ ล้างรากให้เรียบร้อยให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในแก้วกาแฟที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแก้วกาแฟก็จะใช้หินนะคะ ในการพยุงต้นนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ พลูทองเขาจะอยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะโตเหมือนกันนะคะ เมื่อจัดเรียงได้สวยงามนะคะ แบบนี้ เราก็จัดให้สวยงามนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ จะเติมน้ำ แบบนี้เราก็จะได้แจกันเล็กๆ ไปวางบนโต๊ะนะคะ สวยงาม แค่นี้เราก็จะสามารถนำแจกันไปตั้งโชว์บนโต๊ะได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ